สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Relax Tarot นะคะ วันนี้คลิปนี้เราจะมาเปิดไพ่เพื่อให้ไพ่สำรับนี้ท่านมาเล่าเรื่องราวให้คุณได้รับชมรับฟังกันมา มาดูสิ่งที่ไพ่สำรับนี้ท่านจะสื่อสารหรือว่าบอกเล่าเรื่องราวให้คุณได้รับชมรับฟังกันนะคะ มาดูสิ่งที่ท่านจะเล่า ออกมาว่าพลังงานของคลิปนี้จะสื่อสารเรื่องใดสิ่งไหนให้คุณได้รับรู้กันบ้าง ขอให้ไพ่สำรับนี้สื่อสารพลังงานออกมาได้เลยนะคะ ไพ่จะบอกอะไรกับคุณ โอ้ พลังงาน เป็นพลังงานจากใครคนหนึ่งนะคะ ที่อยากบอกว่ารักคุณนะ รักคุณยังรอคุณ ทั้งๆที่คนคนนี้เป็นคนมีตัวเลือกเยอะ มีตัวเลือกมาก เป็นคนที่มีแต่คนเข้าหาเข้าถึงนะคะ หมายถึงว่าเข้าหาเพื่อ ประโยชน์สิ่งใดสิ่งหนึ่ง แล้วบางคนก็มาทั้งในรูปแบบของผลประโยชน์หน้าที่การงานแล้วก็ในเรื่องของชู้สาวเนี่ยมาครบเลย แต่คนคนนี้เหมือนดวงใจหรือว่าหัวใจมันอยู่ที่คุณนะ เหมือนรอคุณนะคะ เป็นพลังงานของคนมีตัวเลือกที่รอคุณอะรอคุณปลดบล็อก รอคุณทักแชท รอคุณติดต่อ รอคุณไลน์หา เครียดค่ะ เครียด ใครก็ไม่เหมือนคุณ ใครก็ไม่เติมเต็มเท่าคุณ ใครก็ไม่ใจฟูเท่าคุณ คบใครก็ไม่รู้สึกอินเท่าคบคุณ โอ้โห อยากง้อคุณอะ ชัดมากเลย มีคนอยากง้อคุณนะคะ อยากง้อ อยากบอกรัก อยากเริ่มต้น อยากได้โอกาส อยากให้คุณให้อภัย พลังงานคือมันทุกความอยากรวมอยู่ในตัวคนคนเดียวกันที่ส่งแล้วก็สื่อพลังงานถึงคุณ ทำไมถึงคุณ เพราะคุณเป็นคนกดเข้ามาดูคลิปไง คุณเป็นคนเข้ามาดูคลิป ฉะนั้นพลังงานต้องสื่อจากคนคนหนึ่ง จากคนคนนั้นมาถึงตัวคุณพลังงานนะคะ คนคนนี้นะ เดี๋ยวหมอการขอพูดบุคลิกลักษณะสายอาชีพคร่าวๆก่อนนะ เพื่อให้คุณได้ ฟังแล้วก็เอาไปวิเคราะห์ดู ว่าในชีวิตจริงอ่ะคุณมีไหม เป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับ การเมนต์สิ่งทอ เป็นคนมีบุคลิกลักษณะนิสัยที่ดูเป็นมิตร friendly เข้าได้กับทุกคน หมายถึงดูเป็นมิตรอะพลังงานนะคะ คือเป็นคนที่ดูมีอำนาจบารมี แต่ดูใจเย็นใจดี เป็นผู้ใหญ่ที่ดูน่าเคารพ น่านับถือ น่ายำเกรง อาจจะเป็นเพราะสายงานหรือ หรือธุรกิจหรืองานที่คนคนนี้ทำ สามารถทั้งทำงานประจำแล้วก็ทำส่วนตัวได้ เป็นคนที่มีคนให้ความนับถือยำเกรงโดยอัตโนมัติ อาจจะเป็นหน้าที่การงานที่มันดูน่าเคารพยำเกรง พลังงานนะคะ อืม เป็นคนที่มีนิสัยส่วนตัวบุคลิกเด่นๆนะ เสน่ห์แรงมาก บางคนก็มองว่าคนคนนี้เจ้าชู้ เพราะเป็นคนที่มีแต่คนเข้าหาไง เข้าหาเนี่ยก็คือเข้าหาด้วยเรื่องงานผลประโยชน์ connection การเงิน ซึ่งมันเลยทำให้ภาพลักษณ์ของคนคนนี้ดูเป็นคนที่มีตัวเลือก คนคนนี้เป็นคนที่รักครอบครัวนะ น่าจะเป็นคนที่มีลูกแล้ว ผู้ชายคนหนึ่งผู้หญิงคนหนึ่ง อาจจะกำลังเรียนอยู่ในวัยประถม ถ้ามัธยมก็ไม่เกินม.ต้นน่ะ ประถมถึงมัธยม พลังงานนะคะ เป็นคนมีเสน่ห์แต่งตัวดี สายอาชีพทำได้หลากหลาย ส่วนตัวก็ได้รับราชการก็มีตำแหน่ง เป็นคนมีบริวาร เป็นคนที่มีนิสัยชอบเอาชนะ อยากได้ต้องได้ ใน ในบางเรื่องนะ ถ้าเรื่องงานก็เป็นคนที่แบบ ต้องสำเร็จอะแล้วก็เป็นดวงของคนที่สำเร็จด้วย เพราะว่ามีความเป็นผู้นำใน ในตัวเอง ข้อเสียก็ดูเป็นคนที่มีตัวเลือก อาจจะเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยว แม่เลี้ยงเดี่ยว ก็เลยมีอิสระในการที่จะเลือกคบ เลือกใครก็ได้ที่จะมาเป็นคู่ เป็นคนคิดมากนะคะ เป็นคนคิดมากแบบคิดมากเอาเรื่องเลย ถ้าเห็นเวลานิ่งๆเงียบๆ คือคนคนนี้กำลังใช้ความคิด แต่เป็นคนที่ดูไม่ถือตัว เพราะว่าสายงานอาจจะเป็นสายงานที่มันจะต้องพบปะเจอเจอผู้คนมากหน้าหลายตา ก็เลยทำให้คนคนนี้มีบุคลิกลักษณะที่ดูไม่ถือตัว แต่ถ้าเป็นในเวลาที่ต้องตัดสินใจสั่งงาน ดีลงานวางแผนงาน คนคนนี้ก็จะมีอีก character หนึ่ง เป็นคนที่คำไหนคำนั้น คำพูดเป็นนาย ฉะนั้นจะมีบุคลิกก็คือเป็นคนพูดน้อย ดู ดูมีพลังอ่ะ ดูอบอุ่นอ่ะ อบอุ่น คุ้มครอง ปกป้องคนอื่นได้ ต่อให้เป็นผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงสายนั้น เป็นผู้หญิงสายทำงานนะคะ ผู้ชายนี้ไม่ต้องพูดถึงเลย ซึ่งคนคนนี้รักคุณ ไม่ใช่แค่ชอบนะไพ่ขึ้นรักเลย แล้วมันเป็นเหมือนพลังงานของคนที่อยากจะเดินทางมาเจอคุณ มาเจอคุณแบบตัวเป็นๆ มาเจอคุณแบบ เห็นหน้ากันจริงๆอ่ะไม่ได้ผ่านวิดีโอคอล ถ้าไม่ใช่คนไทยก็เป็นต่างชาติได้ เปอร์เซ็นต์สูงที่จะเป็นทั้งคนไทยแล้วก็ต่างประเทศ ถ้าเป็นคนไทยก็เป็นคนไทยที่ ที่หน้าที่การงานดีอ่ะ แล้วหน้าที่การงานนี่แหละ มันเป็นตัวดึงดูดให้คนอื่นๆเข้าหาคนคนนี้แบบอัตโนมัติเอง ก็เลยเหมือนกับว่าอ่ะก็เข้ามาก็คุย บางคนก็เริ่มต้นจากการคุยแบบงาน คุยไปคุยมาก็เริ่มจีบกันก็มีเยอะแยะไป ซึ่งคนคนนี้ก็มีสิทธิ์ที่จะคุยกับใครก็ได้ พลังงานนะคะ แล้วจุดโฟกัสอีกข้อหนึ่งนะ เป็นคนเอาแต่ใจนะ ในเรื่องส่วนตัว บางครั้งก็มีหลุดในเรื่องงานบ้าง เป็นคนที่มีอีโก้สูงมาก เป็นตัวพ่อตัวแม่ของอีโก้ อีโก้จัดมากคนคนนี้พลังงานนะคะ แต่คนคนนี้รักคุณอะ คำพูดคำจาดีมีเสน่ห์ดึงดูดนะ ดึงดูด อีกฝั่งหนึ่ง ดึงดูดเพศตรงข้าม เป็นคนที่ถ้าได้รักใครรักจริงนะคะ แต่กว่าที่จะรักใครคนหนึ่งได้อะยาก คือมีคนเข้าหาเยอะ แต่ถ้าได้รักใครก็คือรักคนนั้น ถ้าได้รักใคร ถ้าได้คิดจะเลือกใครเป็นแฟนหรือคู่ชีวิต จะหยุด หยุดการสนทนากับคนอื่นๆไปเลย ฟีลแบบคุยงานก็คือคุยงานจะไม่คุยเล่น เพราะเจอแล้วไงเจอคู่ พลังงานนะคะ ยินดีด้วย มีใครบางคนอยากจะเข้ามาในชีวิตคุณ มีใครบางคนอยากจะบอกรักคุณ มีใครบางคนอยากจะบอกว่ายอมรับแหละว่าตัวเองมีเสน่ห์ ยอมรับแหละว่ามีตัวเลือก ถ้าคุณจะมองว่า ผมหรือฉันหรือเราเป็นคนที่ ดูแบบนั้นก็ไม่ไม่โกรธคุณอะ แต่อย่างน้อยให้คุณให้โอกาสได้ไหม ที่แบบว่าจะให้โอกาสให้คนคนนี้ได้พิสูจน์ว่าชอบคุณจริงๆนะ ไม่ได้คิดจะคุยกับคุณเพื่อให้คุณเป็นช้อยแบบที่คุณคิดนะ อะไรอย่างเงี้ยพลังงานนะคะ ก็ยินดีด้วย มีคนอยากบอกรักคุณ คนคนนี้เป็นใคร ไพ่ขึ้นสองราศีนะคะ ทุกท่านเป็นชาวราศีเมษ เมถุน เมษกับเมถุน ธาตุดินกับธาตุลม พลังงานนะคะ อยากบอกรักคุณอะ ขึ้นมาอีกสองราศีนะทุกคน โอ้โห คนเก่าหรือเปล่าเนี่ย ไม่ใช่คนเก่า แต่เป็นคนที่คุณรู้จักกันแล้ว พลังงาน ไพ่คนเก่าไม่มี ไม่มีไพ่คนเก่า คนคนนี้อาจจะอายุกับคุณห่างกันเยอะก็ได้นะ คนใดคนหนึ่งอายุมากกว่า อีกคนอายุน้อยกว่า อายุไม่ใช่ปัญหานะคะ พลังงาน อืม คนคนนี้ทำหลายอย่างนะ อาจจะทั้งทำงานประจำ feel รับราชการ แล้วก็มีธุรกิจส่วนตัว ซึ่งให้คนที่ เอ่อ ใกล้ตัวหรือคนที่ไว้ใจได้ดูแลธุรกิจบริหาร ไม่ใช่ชื่อตัวเองอะแต่ตัวเองคือเป็นเจ้าของอะ feel nominee อะค่ะ พลังงาน ทำงานเกี่ยวกับ ทำงานกับดีลงานกับต่างประเทศได้ feel ขนส่งใหญ่ๆ ขนส่งใหญ่ๆ feel ตู้คอนเทนเนอร์ใหญ่เบอร์นั้นเลยนะคะ ไม่ใช่ใหญ่แบบเล็กๆนะ เล็กๆไม่ใหญ่ๆทำคนคนนี้นะคะ พลังงาน เป็นคนที่มีสังคมเยอะมาก ชอบเข้าสังคมออกงานสังคมเยอะจัดเลย แล้วคนคนนี้ใช้เงินกับภาษีสังคมเยอะมาก เป็นคนที่หมดเงินกับอะไรพวกนี้เยอะ แต่รู้ว่าหมดไปก็ไม่เป็นไรจะได้กลับคืนมาในรูปแบบ connection นั่นโน่นนี่พลังงานนะคะ เป็นคนใจร้อนเหมือนกันนะ เวลาโกรธน่ากลัวนะคะ คนคนนี้คือเป็นคนจริงอะ่ะ เป็นคนที่แบบคำไหนคำนั้นอะ่ะ ฉะนั้นถ้าได้โกรธได้โมโหใครนี่ก็คือ น่ากลัว แต่เป็นคนใจดีนะ ภายนอกดูร้ายดูสั่งงานดู control ไปงั้นแหละ อาจจะบริหารคนเยอะก็เลยต้องโหดหน่อย feel มีทั้งพระพระเดชพระเดชเยอะนะคะ พระคุณน้อย พระเดชน่าจะประมาณสักเจ็ดสิบจริงๆ พระเดชพระคุณต้องห้าสิบห้าสิบใช่ไหมแต่คนคนนี้พระเดชอะเจ็ดสิบพระคุณสามสิบพลังงานนะคะ อืม เป็นคนมีเซนส์ด้วยนะ คนคนนี้ชอบใฝ่รู้นะคะ ศึกษาตำรับตำราหรือศาสตร์ไหนก็ได้ที่ตัวเองสนใจอะเรียนเพื่อต่อยอดสายงาน เรียนเพื่อตัวเองจะได้มีความรู้รอบตัวรอบด้าน เพราะว่าคนคนนี้น่าจะเจอคนเยอะมาก คือชีวิตเหมือนกับอยู่กับงานอะซะเป็นส่วนใหญ่ไม่ค่อยดูไม่ค่อยมีเวลาส่วนตัว เวลาส่วนตัวน่าจะเป็นอะไรที่น้อยมากพลังงานนะคะ ชีวิตเหมือนเป็นคนบ้างานคนทำงาน เพราะว่าเป็นคนที่มองการไกล ชอบความมั่นคง ชอบให้ตัวเองมีสมบัติเยอะๆอะเก็บเก็บทรัพย์สินในหลากหลายรูปแบบ ใช้คำนี้นะคะ เป็นคนชอบบริหารความเสี่ยง พลังงานนะ ค่อนข้างเป็นคนที่ออกหัวโบราณเหมือนกันนะ ออกไปในแนวหัวโบราณ ฉะนั้นมองว่าน่าจะอายุมากแล้ว อายุเยอะแล้วค่ะ พลังงานก็มันมีระยะห่างของวัยไง ถ้าคุณอายุมากคนคนนี้จะเด็กกว่าคุณอะพูดอย่างนี้แล้วกัน คุณคือคนที่มาฟังคลิปนะ แต่ถ้าคุณเป็นคนอายุน้อย คนคนนี้ก็อายุมากกว่าคุณ ง่ายๆเลย เอาอายุคุณเป็นเกณฑ์ ขึ้นหรือลง พลังงานนะคะ ทำงานธนาคารได้นะ เป็นผู้บริหารขึ้นไปละ พลังงาน อืม บุคลิกดี มีเสน่ห์ ทั้งชายและหญิง อันนี้แหละคือจุดโฟกัส อยากง้อคุณ อยากบอกรักคุณ อยากจีบคุณ ทวนอีกครั้งนะคะ คนคนนี้เป็นใคร เป็นชาวราศีเมษ เมถุน พฤษภ ธนู อยากบอกรักคุณนะ อยากจีบ อยากได้โอกาส ถ้าเป็นคนเก่าคืออยากง้อบอกเลย ถ้าเป็นคนเก่าคู่กรณีเก่าของคุณ ถ้าเป็นคนที่ขึ้นตามราศีแล้วก็เอ่อสายงานที่เกี่ยวกับที่ไพ่บอกนะ อยากง้อ แต่คุณไม่ให้โอกาสง่ายๆ ถ้าคนเก่าค่อนข้างเหนื่อยค่ะ เหนื่อยจนเครียดเนี่ย ฟีลคิดมาก คนเดียว แล้วก็ชวนให้อารมณ์หงุดหงิด แล้วก็จะส่งพลังงานลบจนคนรอบข้างรู้สึกว่าอย่าเข้าใกล้ดีกว่า เดี๋ยวโดนลูกหลง ฟีลอย่างนั้นเลยอะ คือแบบฟาดงวงฟาดงาแบบอยู่ดีๆก็หงุดหงิดในเรื่องที่มันเป็นเรื่องเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าคิดไม่ตกเรื่องคุณไง แล้วก็มาพานใส่คนรอบตัว คนข้างๆ คนที่อยู่ในบ้านเดียวกันอะจะรู้ หรือคนที่ต้องทำงานกับคนคนเนี้ยบ่อยๆ จะรู้เลยว่าอารมณ์ไม่ดี อารมณ์กลิ้ว อารมณ์เกลี้ยวกล่อม อารมณ์ อารมณ์แบบเฮอริเคน อารมณ์แบบพายุทอร์นาโด พลังงานนะคะ อืม กำลังรอเวลา รอจังหวะ รอเวลา รอจังหวะ หาโอกาส หาจังหวะที่จะได้พูดความในใจที่มีกับคุณออกมา คนคนนี้เป็นคนที่ห่วงภาพลักษณ์เยอะเหมือนกันนะ เพราะว่าคิดว่าตัวเองอยู่ในจุดที่ใช้คำว่าประสบความสำเร็จแล้วอ่ะ ก็เลยค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ทั้งห่วงภาพลักษณ์ ทั้งใส่ใจภาพลักษณ์ คิด คิดเยอะอะ คิดว่าเอ๊ะถ้า action อย่างนี้ออกไป ถ้าคนภายนอกรู้มันจะส่งผลอย่างไร คือคิดถึงผลได้แล้วก็ผลเสียของการกระทำของตัวเองในทุกๆเรื่อง เรื่องงานเนี่ย เป๊ะเนี้ยบ ไม่ถึงขั้นเป๊ะมาก แต่ก็เป็นคนที่ห่วงภาพลักษณ์ แต่เรื่องส่วนตัวเนี่ย ถามว่ามันมีผลกับงานไหมมีนะคะ มีนะ มีเยอะด้วย สังคมไทยเป็นสังคม gossip อะ เป็นสังคมรวมกลุ่มอะ เป็นสังคมเมาท์มอยอะ ฉะนั้นคนคนนี้ค่อนข้างห่วงแล้วบวกกับความเป็นคนมี connection บวกกับความที่ตัวเองเป็นคนที่มีเพื่อนในหลากหลายแวดวงสังคม เพราะคบไว้ได้เรื่องงานไง ได้ connection ไง คนคนเนี้ย ฉะนั้นคนคนนี้จะเป็นคนที่หวงมากถึงมากที่สุด แล้วถ้ามีลูกติด ตามที่ไพ่ขึ้นด้วยนะ ก็หวงความรู้สึกลูกอีก พลังงานนะคะ น่าจะเป็นคนที่อยู่โสดมานาน ฉะนั้นคนคนนี้มีคนคุยล้านเปอร์เซ็นต์ แล้วไม่ได้มีคนคุยแค่คนเดียว บอกเลย สิ่งที่กังวลอีกข้อหนึ่งก็คือภาพลักษณ์ แล้วก็ไลฟ์สไตล์ของตัวเองที่มันเป็นคนแบบเนี้ยมา ถ้าคุณเป็นประเภทไม่ชอบคนเจ้าชู้ คุณได้เจอคนเจ้าชู้ค่ะ คือคนคนนี้สายงานมันทำให้เจอคนเยอะ แล้วถามว่าผิดไหมก็โสดมานานก็ไม่ผิดไง ก็มีสิทธิ์ที่จะคุยอ่ะ ก็โสดไง แต่ยังไม่คิดที่จะมีใครจริงจังอ่ะ มาคิดก็ไอตอนที่เจอคุณนี่แหละ ไพ่ขึ้นชัดนะว่าคนคนนี้ไม่ได้แค่ชอบคุณ แต่คือรักคุณเลย ฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นเก่าหรือใหม่ ไพ่ขึ้นว่ารักคุณ อ่านตามไพ่นะคะ ถ้าคุณไม่คลิกแบบชู้สาว แต่มองว่าพวกคุณเคยรักกันน่ะ คุณก็มีใจ พลังงานนะคะ คุณสามารถที่จะคบคนคนนี้ไว้เป็นเพื่อนที่ดีคนหนึ่งได้เลยนะ กัลยาณมิตรที่ดี โอ้โห ไพ่ขึ้น คนคนนี้ทำจิวเวลรี่มีร้านทองได้นะเนี่ย ราศีมีนนะ ไพ่ขึ้นห้าราศีนะคะ คนที่รักคุณตอนเนี้ย อืม ลังเลเห็นป่ะ จะทักไม่ทัก จะโทรไม่โทร มือถือนี่ไม่ห่างตัวเลยนะเนี่ย เอาจริง อยากเริ่มต้น อยากเริ่มต้นใหม่ อยากตะโกนว่ารักคุณเนี่ย อยากบอกรักดังๆ พลังงาน ยินดีด้วยค่ะ ใครที่ได้ดูคลิปนี้มารับพลังงานของคนที่อยากจะเปิดความรู้สึกในใจให้คุณได้รับรู้ เป็นพลังงานของคนที่มั่นใจว่าคุณเป็นคู่ ก็ชอบคุณอะ คือมันยิ่งกว่าชอบอะ มันรักไปแล้วอะ ถ้าไม่ใช่คนเก่าก็เป็นคนที่รู้จักกับคุณแล้ว แล้วก็คิดมีใจเกินเลย เกินพี่เกินน้อง คุณอาจจะให้ระยะแค่คนรู้จัก แต่คนคนนี้ก็คือชอบคุณมาก แล้วคุณก็รู้ด้วยว่าคนคนนี้ชอบคุณ บางช่วงบางเวลาคุณอาจจะเผลอ เผลอมีใจให้คนที่แบบว่าคุณรู้ว่ามีใจให้คุณพลังงานนะคะ มีเปอร์เซ็นต์ที่จะได้คบกันไหม มองว่ามีนะ ไม่ว่าคนคนนี้จะเป็นคนใหม่หรือคนเก่า มองว่ามี เพราะว่าไพ่ขึ้นค่อนข้างดี แต่ปัญหาคือมันอยู่ที่คนคนนี้เป็นคนที่คิดเอาไว ความคิดเอาไวปูดปลาดแต่ทำอะช้า เพราะเป็นคนที่ห่วงภาพลักษณ์ไง เป็นไปได้ว่าถ้าเป็นคนที่รู้จักกับคุณแล้วอ่ะเป็นไปได้ว่าที่คนคนนี้นิ่งๆเงียบๆอ่ะ ดูไม่ค่อยตามตื้อตามง้อคุณถี่หรือว่าหายไปอ่ะเพราะคนคนนี้ไปทบทวนนะ ไปนึกทบทวน flashback อะค่ะย้อนกลับอะว่าเอ๊ะ ไอ้ที่ผ่านมาที่ความสัมพันธ์มันไม่ไปถึงไหนเป็นเพราะเราหรือเปล่าเพราะว่าเราคิดเยอะไปไหมจริงค่ะคนคนนี้คิดเยอะมาก อายุก็ขนาดนี้แล้วแทนที่จะหาความสุขให้ชีวิตแบบ แบบมันควรจะสุขตั้งนานอะแต่ไปคิดนั่นคิดโน่นคิดนี่ห่วงภาพลักษณ์ห่วงนั่นห่วงโน่นห่วงนี่อะ แต่คนที่คิดก็ดีกว่าคนไม่คิดนะเอาจริงคือคนคนนี้ไม่ใช่คนตัวเปล่าเล่าเปลือยอะค่ะเป็นคนที่มีพี่น้องมีสังคมมีเครือญาติมีธุรกิจมีลูกมีบริวารที่ต้องให้ความรู้สึก ใส่ใจด้วยฉะนั้นคนเราคำนี้ใช้ได้ทุกทุกทุก เอ่อวรรณะเลยนะไม่ว่าไม่ว่า เอ่อคนคนนี้จะอยู่ในวรรณะไหนคือคำว่ายิ่งสูงยิ่งหนาวอ่ะมันจริงนะเพราะว่ายิ่งคนเราคนหนึ่งนะคะต้องปกครองต้องบริหารต้องจัดการอะไรหลากหลายในชีวิตอะทั้งเรื่องตัวเองแล้วก็เรื่องของคนในครอบครัวมันจะคิดแค่แค่เราคนเดียวไม่ได้ไงมันจะเอาความชอบแค่ตัวเราเป็นเฮดหลักไม่ได้ยิ่งคนคนนี้ถ้ามาจากตระกูล ที่เป็นระบบแบบเครือญาติกงสี หรือระบบแบบพี่น้องต้องรักกันเพราะว่าโดนปลูกฝังมาจากบรรพบุรุษแบบนั้นแบบโน้นแบบนี้ต้องยิ่งคิด ต้องยิ่งคิดมาก มันเลยเครียด จริงๆความรักมันเป็นสิ่งดีมันเป็นสิ่งฮีลใจมันเป็นสิ่งเติมพลังให้คนที่เขาแบบ คือบางคนก็ก็ต้องการกำลังใจจากจากจากคนรักเนี่ยฉะนั้นถ้าคนคนนี้ลดอีโก้นะ ที่ตัวเองมีนะคะซึ่งมันเป็นอะไรที่ลดยากอะ อีโก้ลงคือมีอีโก้ในเรื่องงานไม่เท่าไหร่นะเพราะว่างานมันต้องเป็นระบบมันต้อง run กันเป็นระบบอะ แต่อีโก้เรื่องความรักอะปัญหาเยอะฉะนั้นถ้าวางอีโก้ในเรื่องความรักได้คนคนนี้ชีวิตจะจะมีความสุขมากอะอย่างน้อยนะคะต่อให้คุณไม่รับรักนะ คุณก็สามารถดีลกับคนคนนี้หรือทำความรู้จัก รู้จักกันไว้ในฐานะเพื่อนอะได้นะพี่น้องพี่น้องต่างวัยก็ไม่ผิดนะคะ วันนี้อาจจะดูไม่จำเป็นต้องคบอะแต่วันใดวันหนึ่งอะคุณอาจจะเป็นคนที่ต้องขอความช่วยเหลือจากคนคนนี้ก็ได้แล้วที่สำคัญคนคนนี้เต็มใจและพร้อมที่จะ support คุณนะ ขอแค่คุณเอ่ยปาก เรื่องอะไรอะคนคนนี้ทำให้ได้ ทำให้ได้โดยไม่เกินกำลังความสามารถศักยภาพที่คนคนนี้มี ทำให้เต็มที่ด้วย ทำในสิ่งที่คุณอาจจะคิดว่าเป็นไปไม่ได้อย่างนี้พลังงานนะคะตอนนี้เหมือนรอจังหวะเวลา เพราะว่ามันเป็นพลังงานของคนที่รู้ใจแล้วว่าชอบคุณมากอะ แล้วก็มั่นใจว่ารักเลยแหละไม่ใช่แค่ชอบอะแล้วก็มั่นใจอีกว่าคุณก็น่าจะมีใจ ถ้าเป็นคนที่ตามจีบตามไล่ล่าตามเที่ยวไล่เที่ยวขื่อคุณมาสักระยะหนึ่งคนคนนี้ก็มองว่า ตัวเองก็มีดีอ่ะ มีดีเยอะอ่ะ ข้อเสียก็มีแหละก็ยอมรับ แต่ขอให้คุณแบบให้โอกาสพิสูจน์หน่อยว่าคนคนนี้พร้อมที่จะแสดงความจริงใจที่ตัวเองมีกับคุณนะให้คุณได้เห็น แต่ประเด็นและปัญหามันคือคุณไม่ให้โอกาส ถ้าเป็นคนเก่าคุณปิดกั้นเลย คุณไม่อยากจะให้โอกาสอะไรใดๆ พลังงานนะคะ คนคนนี้เป็นใครอ่านตามไพ่ขึ้นนะ เป็นชาวราศีเมษ เมถุน พฤษภ ธนู มีน ไพ่ขึ้นห้าราศี พลังงานของคนที่อยากบอกรักคุณ คนคนนี้เซนส์แรงนะ มีเซนส์แล้วก็เซนส์แรง มีโดยอัตโนมัติ อันนี้อาจจะไม่ใช่สิ่งที่คนคนนี้ใช้ในชีวิตประจำวัน แต่มีไว้เพื่อให้ตัวเองได้ทันคน ถามว่าเคยพลาดไหมเคย ยังไงก็เคยพลาด เคยมองคนพลาดเหมือนกัน แต่ไม่บ่อย เพราะว่าถ้าพลาดบ่อยคนคนนี้ไม่ขึ้นมาอยู่ในจุดที่เหนือกว่าคนอื่น ไม่ขึ้นมาอยู่ในจุดที่มีบริวาร แต่มันก็ต้องมีผิดพลาด แต่คนคนนี้เป็นคนที่ถ้าได้พลาดแล้วระวังเรียนรู้ หลีกเลี่ยงเลย ไม่ประมาทเลย ถ้าได้พลาดครั้งหนึ่งนะ ฉะนั้นจะเป็นคนที่เหมือนกับว่า เอ่อ พลาดแค่ครั้งเดียว ระวังมาก ในทุกเรื่อง จนมันมาถึงเรื่องความรักไง พลังงานนะคะ ก็ประมาณนี้ ตอนนี้ก็กำลังลังเลอยู่เนี่ย เอาไงดี จะแชทหาคุณก่อนไหมเนี่ย หรือจะโทรหาคุณเลย พลังงานนะคะ ติดต่อไปในโลกออนไลน์ คุณก็ไม่อ่าน คุณก็ไม่สนใจใดๆ ก็เลยฟีลเอาไงดี ทักไม่ทัก ทักไม่ทัก เป็นคนเฉียบขาดนะ แต่พอเป็นเรื่องความรักโดยเฉพาะความรู้สึกที่มีกับคุณเนี่ย คือลังเลขึ้นมาซะงั้นน่ะ เสียเซลล์ไปเลย เก็บทรงไม่อยู่นะคะ พลังงานก็ประมาณนี้ ประมาณนี้ เป็นคนที่บ้างานเหมือนกันนะ เป็นคนที่บ้างาน คนคนนี้ชีวิตมีครบนะคะ ในเรื่องของปัจจัยการดำรงชีวิต มีครบ มีครบถ้วนเลย ทุกอย่างมีหมด การเงิน การอะไรมีหมด อาชีพมีหมด มีอาชีพเยอะด้วย ฟังดูในหนึ่งวันแทบไม่มีเวลาส่วนตัว ใช่ค่ะ แต่ถ้าคนคนนี้จะโฟกัสคุณ คนคนนี้สามารถพักเรื่องงาน หรือให้คนที่ไว้ใจบริวารลูกน้องที่ทำงานมาด้วยดูแทนก่อนได้ เพื่อที่จะมาโฟกัสเรื่องคุณ ทำได้ค่ะ ทำได้หมดแหละ อยู่ที่ว่าคนคนนี้จะทำหรือเปล่า พลังงานก็ประมาณนี้นะคะ แต่ดูจากไพ่น่าจะ action นะเนี่ย มองว่าน่าจะ action นะเนี่ย ดูสิ อยากจะบอกกล่าวเล่าสิบนะคะ อยากจะตะโกน อยากจะบอกให้คุณได้รู้เนี่ย รักคุณนะ ชอบคุณนะ อยากจีบคุณนะ ให้โอกาสนะ พลังงานนะคะ ก็ประมาณนี้แล้วกัน ยินดีด้วยนะ เป็นพลังงานของคนที่อยากบอกรักคุณ ซึ่งไพ่ท่านก็ขึ้นมาห้าราศีนะคะ สายอาชีพสายงานตรงกับชีวิตจริงของคนที่มาขายขนมจีบคุณไหมก็ดูดูไว้นะคะ ถ้าตรงก็ใช่นะ พลังงาน ฉะนั้นคลิปนี้คุณก็ได้รู้ความคิดเห็นของคนที่มีใจ ชอบคุณ แล้วยิ่งถ้าคนเก่าคุณเป็นคนที่ขึ้นตามไพ่ราศีที่ขึ้นนะ ล้านเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ คลิป หมายถึงว่าพลังงานของคลิปอะจูน จูน จูนลิงก์ถึงคุณอะคุณถึงได้เข้ามาดูคลิปนี้ ก็ประมาณนี้นะคะ บางท่านอาจจะบอกว่าไม่มีอะไรทำอยากดูเฉยๆ ก็ไม่มีผิดถูกนะ ฉะนั้นก็ให้คุณรับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงไป อินได้ แต่ต้องมีวิจารณญาณอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงของชีวิตของแต่ละท่าน ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ สิ่งใดที่ได้ยินได้ฟังสามารถนำไปปรับใช้ให้ชีวิตคุณดี ไม่มีปัญหามีความสุขก็นำไปปรับใช้พลังงานนะคะ เลือกได้เลยค่ะ การดูไพ่แบบภาพรวม คุณสามารถช็อปแบบเลือกได้เหมือนคุณเข้าห้างซูเปอร์มาร์เก็ตเข้าช็อปเลย พลังงานก็ประมาณนี้นะคะ ก็ยินดีด้วย ขอให้คุณได้เจอคนที่ดีคนที่ใช่ คนที่รักคุณ คนที่เป็นคู่แท้กับคุณโดยเร็ววัน โดยเฉพาะคนที่ยังต้องการความความรักอยู่นะคะ ส่วนคนโสดที่ไม่อยากจะมีความรักแบบนี้ก็ไม่ต้องซีเรียส คุณก็สามารถได้เพื่อน ได้คู่ค้า ได้คนรู้จักที่คุณคบไว้ คุณไม่ติดลบแน่นอน เพราะคนคนนี้มี connection เยอะ พลังงานนะคะ feel น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า ก็ให้คิดอย่างนี้นะคะ การมีมิตรก็ดีกว่ามีศัตรู อย่างน้อยก็มีคนที่ชอบคุณนะ มีคนชอบคุณเพิ่มอีกคนนึงนะคะ ฉะนั้นก็ให้รับพลังงานบวกแล้วก็ ให้รับแต่สิ่งที่ดีต่อใจไปเท่านั้นบุญรักษานะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ